เอาอุ้ยอุ้ย
เป็นโลจ้ะพี่น้องจ้า อ่านแต่หลังแหลกเลยจ้ะ
อ้าวอุ้ย งามๆครับพี่น้อง
ปลาซิวเขาอ่อยต่อยแล้วจ้ะพี่น้องล้วนๆเนาะพอปะมีเนาะ
แม่นครับ
เอ้ย
อ้าวมีหลุนเนาะ
มีลุ้นจ้ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พอกับอีสานบ้านฉันจ้ะพอกันในวันที่18มกราคม2567จ้ะ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาใส่ตุ่มคือเก่าจ้ะ แต่เปลี่ยนลำห้วยลำหองเนาะพอปะมีเนาะ
แม่นครับ
มื้อนี้มาแบบน้ำอ้อเจาะจ้ะพี่น้องน้ำโบหินเนาะ
ครับผมยอดหวยเนาะ
แม่นจ้ะพิกัดกับบ้านน้องเมฆตำบลห้วยคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีจ้าไปลุ้นไปชมก็พอปามีกับแม่ปามีจ้ะพี่น้องมื้อนี้สิโศกสิมันมาเนาะจ้ะเปลี่ยนลำห้วยลำหองใหม่เนาะ
ครับผม
ไปกันเลยจ้า
ไปครับหวยนี้ก็มา เทื่อหนึ่งแล้วเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับผม
เทื่อนี้เป็นเทื่อที่สองจ้ะ ลุ้นน้ำกันจ้า
ลุ้นกันเบิ่งครับพี่น้อง ครับผมสภาพมองตีไส้ครับก็เป็นโบกหน่อยๆเนาะแม่ป้ามีเนาะ
จ้าวันนี้ทำงานเองจ้ะพี่น้อง น้ำบกแห้งขนาดเนาะ
แม่นครับ
อันนี้บ่
เดี๋ยวแต่ผู้ใส่เลยเนาะ
หันน้ำเลือกแห้งดิ เห็นเด้อ
ใส่เบิ่งหลังสุดท้ายเนาะแม่ป้ามี
แม่นจ้า
ถ้าลุ้นกันอีกเทื่อหนึ่งกับบัดย่ามครับพี่น้อง
วันนี้แม่ป้ามีเป็นผู้ใส่เองจ้ะพี่น้อง
ใส่ตุ่มแล้วครับพี่น้อง
เก็บหมากเดือยไก่จ้า
เพิ่นอยากเมียงเพิ่นว่าครับ
แม่นจ้า
บ่ได้เมียงครับกินกับแจ่วที่ห่อมานี่แหละ
นี่จ้ะ อาหารบานๆจ้ะ ผลไม้ป่าจ้ะ1 ปีมีครั้งจ้า
พอดีเนาะ
จ้ะ
กงน้อยๆหนึ่งเด้อครับ
หน่วยใหญ่ดีแห้งจ้ะ กินกับเมียง บ้านนอกเฮาก็เอิ้นหัวสิงไข่เนาะพ่อปามีเนาะ
ครับ
ใส่ปลาแดกพี่น้องจีกตอนมานิดเบ้ย
บ่ได้จีกเด้ปลาแดกเฮา
ปลาแดกเฮาปลาหน่อยเนาะ
แม่นครับ
มันเป็นโตเลยจ้ะอุ้ยงานนี่มึงเนี่ย
กกน้อยๆเนาะ
จ้า
เอาเก็บเลยเด้อ
จ้า จ้าพี่น้องได้เวลายามจ้ะ ลุ้นกับสาวอยู่เบาในเบิ่งจ้ามื้อนี้สิหมานบ่จ้ะ น้ำก็ขอนเนาะพ่อปามีเนาะ
แม่นครับ
ลุ้นนำกันเลยจ้า
ครับผมหลังนี้วังนี้ใส่สองหลังเนาะ
จ้า
เอาลุ้นหลังแรกก่อนครับวังนี้
แหกหมานจ้า อุ้ย
เอาอุ้ยอุ้ย
พี่น้อง
หลังแรกครับ
ปลาดุกอ้อยต้อย
ปลาดุกบ่แม่ป้ามี
แม่นจ้าอุ้ย หยด พ่อปามีหยดปลาดุกมื้อนี้อุ้ย
เอา
ครั้งแรกเนาะ
แม่นครับ
อู้ให้พี่น้องเขาบังทางในเนี่ย
ปลาดุกครับ
หยดปลาดุกจ้ะพี่น้อง
ระวังมือเด้อ
เป็นโลจ้ะพี่น้องจ้าอุ้ย ครั้งแรกครั้งแรกจ้า โยดจ้ะพี่น้อง
เดี๋ยวไปโยนปลาดุกเนาะ
แม่นจ้ะ อุ้ย โลหา2 โลเนาะพ่อปามีเนาะ
ครับ
โอ้ย ตื่นเต้นจ้ะพี่น้องตื่นเต้นแม่ปามีตื่นเต้น
โอ้
อุ้ย
ปลาซิวบ่กล้าเข้าเลยเนาะ
โอ้ย ใจเต้นตึกตักตึกตักจ้า
เอาเทครับ เอาปลดลงมาให้เบิดแม่ป้ามี
เป็นจังได๋พ่อปามีตื่นเต้นนำบ่
โอ้ก็ตื่นเต้นแล้วเนาะบ่เคยถือหลายปานนี้เด้อปลาดุก
ถือ
บ่เคยถือเลยครับ
โตเนาะ
แม่นครับ
อ้าว โอ้ย ถูกมันแล้วจ้ะมื้อนี้ มันแต่หลังแรกเลยจ้ะ อุ้ย อีพ่ออีแม่ อีพ่ออีแม่จ้า พี่น้องจ้าพี่น้อง
ปล่อยลงเด้อเพิ่นมีเงียงเพิ่นสิปักไว้
เนาะ โอ้ย ค่อยๆเนาะจ้ะเนาะ
ระวังเด้อ แต่ว่าก็บ่ปักเร็วแฮงคือปลาดุกหนาปานใดดอก
หือเว้าคือปลาดุกคือกันสิว่าบ่ปักเร็ว อุ้ย สิว่าจังได๋ล่ะพ่อบ่มี โอ้ โอ้ย
ปลาดุกอ่อนงามๆครับ
ปลาดุกอ้อยต้อยจ้ะพี่น้อง เอ้ยเนาะพ่อปะมีเนาะ
ครับ เอาเรียบร้อยครับหลังแรก
ห้ำกะเบิด
ห้ามเบิดเนาะ
เบิดเลย
เอา
ห้ำเฮาแซ่บ
สงสัย เอาลุ้นกันต่ออีกหลังหนึ่งครับทางหลังแม่ป้าหมีแล้วครับ ลองหันถ่ายว่างเนาะ
จ้า
มันนี่ลุ้นกันหลังหัวว่างครับพี่น้อง
เป็นจังไดหลังนี่ห้องเดียวกันเด้อจ้ะ
บังเล่นแม่ป้าหมี อ้าวเป็นปลาซิวครับ
เป็นปลาซิวจ้ะหลังนี่
แยกกันอยู่เลยเนาะ
แม่นจ้ะ อุ้ยบังเดียวบ่แม่นพ่อบ่มี ปลาดุกเพิ่นไปเขาหลังนั่น
แล้วเพิ่นแยกไว้เลยจังหวะ
คัดสรรมาให้เลยเนาะ
แม่นครับ
เฮากะเทใส่กระติกเดียวคือเก่าจ้ะ <laughs> เทใส่กระติกเดียวคือเก่าเนาะพ่อบ่มีเนาะ
ครับ
อุ้ย เปิดกระติกแล้วตื่นเต้นคือเก่าพ่อบ่มีเอ้ย
ใส่ปลาร้าประจำเนาะ
จ้ะ
ใส่จำครับ อยู่ใส่แน่แล้วแม่ป้าหมี
พูนจ้ะอยู่ว่างพูนเอาพูนล้างนึงว่างนี้ล้างนึง
ไปครับลุ้นเบิ่งครับพี่น้อง
พ่อปามี่ เห็นเลยเห็นเลย
เห็นรอยครับพี่น้อง
ห้ำกระเบิด ห้ำกระเบิดจ้า
เอาลุ้นกันเบิ่งครับ
นั่น หลังนี้ก็มีปลาดุกนำปลาดุก3 โตจ้ะหลังนี่ เฮ้ยมื้อนี้ห้ำเฮาแซ่บ ห้ำเบิด
แซ่บเนาะ
แม่นจ้า ปีที่แล้วมาในนี้ แสนวิวเนาะพ่อปามีเนาะ
ครับ เงินนำกะในนี้แล้วเนาะ
แม่นจ้ะว่างนี้จ้ะแม่ปามีเมื่อน้ำจ้ะ เป็นของปีที่แล้วเนาะ ปีนี้ก็ของปีนี้จ้ะพี่น้อง อ้าวสามหลังเนาะพ่อปามีเนาะ
ครับ
ลุ้นกันต่อจ้ะพี่น้อง ลมเย็นดีแห้ง ห้ำเบิดอีกแล้ว
อ้าวห้ำเบิดอีกแล้วครับพี่น้อง
เบิดอีกแล้วจ้าห้ำเบิดอีกแล้ว อุ้ย ลงแห้ง นั่น ใส่ใหญ่ ใส่ใหญ่กินหลาย เป็นปลาเก็ดแข็งจ้าหลังนี่ อู้ห้ำเบิดมือนี่พ่อปามี สงสัย หิวเนาะ
คืออยู่
ดูน้ำสาวอยู่ไปเรื่อยๆเด้อจ้าพี่น้อง
ความมันกันลุ้นกันลังต่อลังคือเก่าครับ
แม่นจ้ะ ตีละจ้ะพี่น้องโตปลาแม่ปลามี่โอ้จุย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  งามๆจ้า มีอีกหลังนึงพ่อปามี่ หลังนี้น้ำบ่ใส เลี้ยวบ่เห็น
บ่เห็นบ่
<laughs> เนาะลุ้นนำกันจ้า
เอาถึงบ่ล่ะ ดีๆเด้อ
อ้าวมีอยู่
อ๋อ มีบ่หลายครับ
มีบ่หลายจ้า ใส่น้ำโบกเอาเจาะไอ้แจะเนาะ
แม่นครับ
อีกหลังจ้า หลังนี้ลอยอยู่เนาะ
ลอยอยู่หนองเนาะ
<laughs> มาเบิ่งทางใดสิมีบ่ ทางนอกมีทางในต้องมีตามธรรมดาเนาะ
แม่นครับ
อ้าว
อ้าว
มีอยู่จ้า เป็นโบกหินจ้ะ ส่วนมากเลยเนาะพอปมีเนาะ
แม่นครับ
อ้าว ปลาซิวเขาจ้า ลุ้นกันต่อจ้าพี่น้อง อีกหลังจ้า อาหารลอยๆโครงไก่ลอยๆตีง
ลุ้นกันเบิ่งครับ เลิกบ่
อ๋อเลิกบ่ฮู้ น่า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 
อ้าวอ้าว
น่า
อ้าว
มีปลาดุกอีกพอบ่มี
อ้าวได้ปลาดุกอีกครับ
โอ้ยเหมือนตกน้ำมาอีกแล้ว
อ้าวบ่ไปซอยได้นี่
หัวควัน
ซอยอยู่บ่
มาช่วยนี่
มามา
ขึ้นได้แล้ว ขอบคุณหลายๆเด้อพ่อปอมีที่บ่ให้งานตกน้ำ โอ้ย เป็นนี่มันปลาดุกเนาะ
ครับ
อ่ะโครงไก่ตกก็ออกก็ อุ้ยสองโตพอปะมี่
สะสมมาหลายตัวแล้วครับปลาดุก
เฮ้ยหลังแรกนั่นก็ เกือบ2 โล2 โลบ่อยู่ละ เมื่อนี้ละสิสั่งเบิ่ง แต่ว่าก็มี หลังอื่นเขานำอยู่เนาะ
แม่นครับ
สั่งนำกันไว้เลยเนี่ย <laughs> เฮ้ย ปลาดุกเนื้ออ่อนเด้อจ้ะพี่น้อง บังนี่น้ำใสๆจ้ะพี่น้อง
โบกหน่อยๆเนาะ
จ้า มาเบิ่งโบกหน่อยนี่
เป็นจะได้
เห็นรอยอยู่
เห็นรอยอยู่ครับ
สมโบกคนละ <laughs> สมโบกคนจ้า โบกหน่อยก็ถึกหน่อยเนาะ
เป็นเรื่องปกติครับ มีหลังถึกหน่อยถึกหลายครับพี่น้อง
เฮ้ย แดดแจ่มๆเลยจ้ะ เคิงปีกเลยเนาะ
ครับผม
อีกหลังจ้า
เป็นวังดินทรายครับพี่น้อง
หลังนี้เป็นวังดินทรายจ้ะพี่น้อง
มีอาการยังบ่
ก็ยังว่าลุ้น
ถืออยู่ครับหักบ่หลายเนาะ
จ้ะ เป็นไอ้กั้งพ่อบ่มี วังดินทรายจ้าหลังนี้
ลุ้นกันต่อหลังนาเลยครับ วังดินทรายอีกครับ
ลุ้นกันจ้า น้ำดำๆจ้ะนี่ ว้าว
ถืออยู่เนาะ
จ้า มีหอมแมงตับเต่า
หลังจากนี้ก็สิเป็นวังหินเบิดครับพี่น้อง
แม่นจ้า
วังดินทรายมีแค่นี้แล้วเนาะ
แม่น ถึงแมงตับเต่าพร้อมพ่อบ่มีหลังนี่
แมงตับเต่ากับขัวแสบอยู่
ขึ้นอยู่กับผู้มักเนาะ
แม่นครับ
สู่วังหินคือเก่าเนาะบัดนี้เนาะ
แม่นครับ เจาะๆครับพี่น้อง
เจาะๆนี่
ถือบ่หลายแฮงเนาะ
จ้า แต่ปลาจอมจ้ะ อีกหลังจ้า หลังนี้มัดไว้จ้ะ เพราะว่าน้ำเลิกจ้ะ
ยังเบิ่งแล้วบ่
เบิ่งแล้ว
ตุ่มบ่ฮอดพื้นเนาะ
แม่นจ้า หอดอยู่บ่มีหอดอยู่ เลิกเอาบ่ได้
ยำบ่ได้เนาะ
แม่นจ้า
อ้าวลุ้นเบิ่งครับ
จังได้ลุ้นนำกันจ้า อ้าว
อ้าว
เป็นปลาซิวจ้า เป็นปลาซิวปลาขาวจ้ะ ตัวเหลื่อมๆเลยจ้ะ อยากไปเต้นลงน้ำพ่อมี สมหวังเนาะ
แม่นครับ
โบกจ้ะพี่น้องสมโบกจ้า โอ้ตัวเหลื่อมดีแห้งจ้ะพี่น้อง
สีทองเลยเนาะ
แม่นจ้า ว่าแต่ล้มตุ่มเนาะโบกนี้เนาะ
แม่นครับ มายามใดก็ใส่เนาะ
จ้า
โบกน้อยๆครับ เบิ่งมารอบสองสิมีบ่
อ้าว
อ้าว โบกน้อยๆครับมาสองเทื่อก็ถือทั้งสองเทื่อเนาะ
<laughs> สมโบกเพิ่นจ้า เป็นปลาซิวเขาจ้ะพี่น้องหลังนี่ โอ้ยแมงตับเต่าก็มีเบิ่งในเพิ่นไต่ขึ้นมาเลยเทลงเลย อยู่สูงปานนี้ก็มีแมงตับเต่าเนาะ
แม่น
โตงามพร้อมจ้ะพี่น้อง
อยู่ในวังดินทรายนั่นล่ะ นี่ดิ
หยัง
หลังนี้ก็มีเนาะ
มีคือกันจ้า บางหินเด้พอปะมีหลัง แต่เพิ่นสิอยู่เนาะ
แม่นครับ
ได้โบกอีกจ้ะพี่น้องรอบก่อนก็ใส่เนาะพอบ่มีเนาะ
แม่นครับ
กินได้ อ้าว
อ้า ว ถืออยู่ครับ
โตสีทองจ้า เป็นปลาเกล็ดแข็งจ้ะหรือว่าปลาขาวจ้า ตัวสีทองๆเลยจ้ะ งาน เหลื่อมดีแห้งจ้ะ
ถึงแดดแห่งเหลื่อมเนาะ
<laughs> แมน หลังนี้ว่างน้ำดำเนาะพอปะมีเนาะ
ครับ
เป็นจังได้น้ำดำๆนี่
อ้าว่
นั น น้ำดำแต่ว่าตัวเหลื่อมๆบัด
น้ำดำแต่ปลาสีทองครับพี่น้อง
ปลาสีทองพอปามีวะ
หลังละเล็กละน้อยสะสมกันไปครับ
จ้า
หลังถึกหน่อยถึกหลายครับพี่น้อง
<laughs> ลุ้นกันต่อจ้า อีกโบกหนึ่งจ้า พอบ่มี ฟ้าลายฟ้าลายอีหยังเนาะ
เฮ็ดบ่
คันว่าเฮ็ดสิออกทางเฮาคือฝนบ่ตกเนาะ
ครับ อ้าวลุ้นเบื้องหลังนี่ครับ
เลิกได้หลังนี้ <laughs> บกอ้อเจาะจ้ะ อ้าว
อ้าว
บกอ้อเจาะ
ก็ ซ้ำโบกแล้วครับ
ก็ใส่สอนสดก็ได้ สี่หาค่ำอยู่จ้ะ <laughs> สี่หาค่ำอยู่พอบ่มี เหมือดผักเหมือดหยังนำเด้
ใส่น้ำลายๆบ่
<laughs> นำได้หลาย
อ้าวปลาดุกต้องการอากาศเลยครับ
ปลาเกล็ดแข็งนี่มันเป็นสีทองๆเนาะ
แม่นครับ
ปลาทอง <laughs>
บ่แม่นน้ำดินทรายเนาะ
จ้ะ
บางหินครับพี่น้อง มานี่น้ำขาดครับพี่น้องย่างลงไปอีกไกลครับ ยังบ่ทันเห็นน้ำอยู่ครับพี่น้อง
พอน้ำแล้ว น้ำใสๆจ้ะหลังนี่
อ้าว
อ้าว มีอยู่ ตุ้มมั่งเพิ่นละจ้า
ป้าก็ใสครับจนแนมบ่เห็นเนาะ
จ้าอ้าวแมงตับเต่าก็มีพอบ่มี แมงตับเต่าก็มีจ้า แมงตับเต่ามีปลาจ้า ปลาขาวจ้า
บรรยากาศครับ เป็นตาพอนำยากได้ครับพี่น้อง
หลังนึงจ้า
หลายโบกเนาะ
จ้า
หากเลือกโบกนี่ครับพี่น้อง
มันสิเลือกถูกหรือสิเลือกผิด
โอ้ทายาม
<laughs> หมอสิซัก
อ้าว
พอบ่มี เลือกบอกผิด
<laughs> อ้าวหลุนกันต่อลังนาเลยครับพี่น้อง
บ่ถูกเลยเนาะ พึ่งไว้
เหลือสองหลังสุดท้ายครับพี่น้อง อยู่บังทั้งหน้านั่นแหละครับ
ลุ้นนำกันจ้าพี่น้องสิหมานบ่จ้า
นี่ครับสองหลังสุดท้ายเฮา ที่ใส่ให้พี่น้องเบิ่งเป็นหลังสุดท้ายแล้วเนาะแม่ป้าหมี
แม่นจ้ะ
เอาเบิ่งหลังแรกก่อนครับ
เป็นไดเนาะ
อ้าว
อ้าว
ถืออยู่ครับ
จ้า ใส่ปลาจอมจ้ะ ไอ้ดุกเขาขึ้นมาแล้ว
ต้องการอากาศแล้วครับ
ต้องการอากาศแล้วจ้า ปลาดุกว้านั่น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 
นั่น
ติดจ้ะติดติด
อ้าว ถึงขั้นตอนล้างหนาเลยครับพี่น้อง ใส่ก่อนครับกสิยามเป็นหลังสุดท้ายเนาะ
จ้า ห้ามเบิด
เบิดเลยบ่
แม่นจ้า
นี่เนาะ
จ้า
ห้ามเบิดเลยครับพี่น้อง
ห้ามเบิดเลยจ้าพี่น้อง
ยามครับบัดนี้
ลุ้นนำกันจ้า สิโยดบ่จ้าหลังสุดท้ายเฮาจ้า แต่ว่าหูแล้วว่าห้ามเบิดเนาะ
แม่นครับ
สุดท้ายแฟนหล่อจ้าพี่น้องจ้า
อ้าวอุ้ย หลังนี้ครับ
มื้อนี้หลังแรกก็ยุกโปจ้ะหลังสองหลังสุดท้ายก็ยุกโปจ้า
เบิ่งข้างในบ่
โอ้ปลาซิวเขาอ้อยต้อยเลยพ่อปะมี่ ปลาซิวเขาอ้อยต้อยเลยจ้ะพี่น้องล้วนๆเนาะพ่อปะมี่เนาะ
งามๆครับพี่น้อง แม่นครับ
โยดจ้ะพี่น้องโยด
หลังแรกก็โยนหลังสุดท้ายก็โยนเนาะ
จ้า ยิ้มเป้ยๆบ่พ่อปะมี่
อ้าวได้ยิ้มเลยครับมื้อนี้
เอ้ย
อ้าวมีลุ้นเนาะ
มีลุ้นจ้ะ เต็มติ๊กแท้ๆจ้า นั่น เต็มกระติกเนาะพ่อปะมีเนาะ
ครับผม
เฮ้ยหมานคักจ้ะพี่น้อง
เอาละครับ หลังจากที่ย่ามครบทุกหลังแล้วครับพี่น้องเบิ่งผลงานกับแม่ป้ามีอีกเทื่อนึงครับ เป็นจะได้แน่แม่ป้ามี
มื้อนี้ก็ ถือว่าหมานสุดยอดเลยจ้ะเพราะว่าตั้งแต่ใส่มากำลังถือปลาดุก หลายเนาะพ่อปะมีเนาะ
แม่นครับเฮามาไกลเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นจ้ะเบิ่งผลงานโดยรวมเลยจ้า
ครับผมผลงานเฮาก็สิเป็นปลาซิวเขาเนาะปลาเก็ดแข็งแมงตับเต่าครับ
แม่นจ้ะ พระเอกเข้ามื้อนี้ปลาดุกเนื้ออ่อนจ้ะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นอยู่ทางใต้เนาะ
แม่นครับ
บ่ได้คน
เกือบเต็มกระติกเนาะมื้อนี้
จ้ะบ่ได้คนเด้อจ้ะพี่น้อง
ผลกันก็เก็ดสิออกเนาะ
แม่นจ้ะหมานสุดยอดเนาะพ่อปามีเนาะ
ครับผม ถือว่าเต็มกระติกก็ได้ครับมื้อนี้
แม่นจ้า
ครับผมสรุปผลงานแต่ละมื้อก็สิรายได้สิบ่คือกันครับพี่น้องมือหมานมือบ่เนาะ
จ้าแต่ว่ามื้อนี้ยกโป้จ้ะพี่น้อง
ครับผม
แม่ปามีได้ปลาดุกเนื้ออ่อนเป็นโลจ้ะโลกว่านะพ่อปามีโลเกือบ
ครับผม
2โลพุ่นละจ้ะหลังแรกเฮาจ้ะหลังสุดท้ายเฮาก็มาถือปลาซิวเขาเนาะพ่อปามีเนาะ
แม่นครับ
ผลงานมื้อนี้ก็ถือว่าหมานจ้ะพี่น้องหมานสุดยอดจ้ะอาหารที่ใส่กับโครงไก่สดเด้อจ้ะพี่น้องโครงไก่สดกับห้ำจ้ะห้ำแม่ปามีสิใส่ผ้าห่อเนาะพ่อปามีเนาะ
ครับผม
ผลงานวันนี้หมานจ้าจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องอีสานบ้านฉันในเด้อจ้าแม่ปามีก็ขอบุญขอบคุณผู้ที่เขามารับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามีสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า
ครับผม